ช่องดังโพสต์ใส่ร้าย เหยียบเมีย ป้ายสีเมีย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โดนอีกแล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุ้มยอดรักชาแนลค่ะ มื้อนี้อุ้มก็มีเรื่องมีราวมาเว้าสู่พี่น้องฟังคือเก่าล่ะค่ะ ล่าสุดก็มีประเด็นกันอีกแล้วค่ะพี่น้อง เมื่อเพจเพจหนึ่งนะคะ หรือช่องอีสานรีวิวนะคะ โพสต์รูปคู่รักที่เลิกลากันค่ะพี่น้อง โพสต์ลงในติ๊กต็อกนะคะ แต่ปรากฏว่ามีคอมเมนต์หนึ่งนะคะ สะดุดตามากเลยค่ะพี่น้อง ในช่องอีสานรีวิวเนี่ยค่ะเนาะ ต้องเอามาลงต่ออีกนะคะ จะเป็นโพสต์ไหน คอมเมนต์แบบไหน เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ ค่ะ ช่องอีสานรีวิวนะคะ ลาวสิอยู่ในติ๊กต็อกค่ะพี่น้อง ลาวสิมักมาลงเกี่ยวกับหมอลำนะคะเนาะ แล้วบาดที่นี่เนาะค่ะเนาะ ลาวมีโพสต์ค่ะ โพสต์โพสต์หนึ่งที่ลาวเอาลงไปนะคะ เหมือนเพิ่นสิรวมคู่รักที่เลิกลากันไปนั่นไหมคะ แต่ว่ากลับมาทำหน้าที่พ่อกับแม่นะคะ ดีต่อกันนะคะ หนึ่งในนั้นค่ะ ก็มีคู่รักของพ่อใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบอสบิ๊กของเรานั่นค่ะ กับแม่แพรวพราวแสงทองนะคะ จากแต่ละโพสต์นั้นนะคะ มีคู่รักอยู่ประมาณสามสี่คู่นี่แหละค่ะพี่น้องเนาะ ในสามสี่คู่นั้นนะคะ ก็สิมีคู่ของบอสบิ๊กนะคะ กับคุณแพรวพราวเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์หนึ่งจ้ะ ที่ทำเอา FC นะคะ สะดุดตาเลยทีเดียวค่ะ คอมเมนต์นั่นกะประมาณว่าเว้าแบบถึงคู่คู่หนึ่งนะคะ ซึ่งมีกระแสตอนนี้มากเลย แม่นผู้ใดก็เดาออกค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า ลงมาแต่ละคู่มีบักอันหนึ่งที่เหยียบเมีย ป้ายสีเมีย ถ้าอีกี้บ่เกม อย่าหวังเถอะว่ามันจะทำ ว่าจั่งซี้แหมพี่น้อง เบิ่งติล่ะพี่น้อง ผู้ใดสิเดาบ่ออกว่าแม่นผู้ใดแม่นบ่คะ แบบนี้ก็คงหมายถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ล่ะค่ะเนาะ หลังจากเลิกลากับคุณแพรวพราวแสงทองนะคะ ก็ออกมาพูดเหยียบเมีย ป้ายสีเมีย โอ้โห นี่มันไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราอะโดนดราม่าค่ะพี่น้อง เพราะว่าพ่อใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ ลาวโดนหลายเรื่องคักพี่น้อง จั่งซี้ล่ะค่ะ คนมีกระแสเนาะ เว้าหยังก็เป็นกระแส เว้าหยังก็โดนดราม่าเนาะค่ะเนาะ ยังบ่จบสักทีเลยค่ะพี่น้อง และคนดราม่าลาว คนแซะลาวก็บ่หยุดจักเทื่อ จักเพิ่นต้องการอิหยังคักแน่เนาะ ข้อยคิดว่าทุกมื้อนี้เนาะ โลกเขาพัฒนาแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนาะ เจ้าก็ต้องพัฒนาให้มันทันโลก ให้มันทันโซเชียลนี่เด้อ บ่แม่นย่ำอยู่ที่เก่า เคยแซะก็แซะคือเก่า เคยดราม่าก็ดราม่าคือเก่า เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วคนเฮาอะมีความคิดสมัยใหม่แล้วนะคะเนาะ เป็นหยังก็ต้องมาคอมเมนต์กันแบบนี้นะคะเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ต้องคิดใหม่นะคะ แต่ว่าเจ้าก็อย่ามาว่าข้อยเด้อล่ะ ข้อยเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังซื่อๆ เด้อ ที่ข้อยเอามาเล่านี่ก็เพราะว่าเป็นคอมเมนต์ที่มีประเด็นอีหลี เพิ่งเกิดขึ้นมานี่เนาะ ในช่องอีสานรีวิวนะคะเนาะ FC ชาวเน็ตเพิ่นก็เห็นหลายล่ะค่ะพี่น้อง คอมเมนต์นี้นะ ก็อดบ่ได้ค่ะ ที่ช่องอีสานรีวิวนะคะ เพิ่นก็เลยเอาคอมเมนต์นี้นะคะ เอาไปขึ้นแล้วตอบกลับนะคะ พร้อมใส่รูปบอสบิ๊กชัดๆ กันไปเลยค่ะ จากแต่กี้เนาะ ชาวเน็ตบ่ฮู้นะคะ ตอนนี้ชาวเน็ตนะคะ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยค่ะ ปรากฏว่ามาคอมเมนต์กันรัวๆ เลยค่ะ ว่าหยังว่าติพี่น้อง เพิ่นก็มาคอมเมนต์บอกว่า ผัวที่ดีที่สุดในประเทศไทยเนี่ย ฉันเห็นแต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบอสมิกนี่แหละ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดบ่เอา เอามาทางพี้ เอามา เดี๋ยวข้อยเอาเอง ว่าซั่นลาวว่าเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็แม่นอีหลีเด้อค่ะเนาะ ทุกคนเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผัวที่ดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องดีที่สุดนะคะ ขอแค่เขาเข้าใจ เขาฮักครอบครัวนะคะเนาะ ไม่ต้องเพอร์เฟกต์ค่ะพี่น้อง แต่ขอให้แบบคำพูดน้ำเสียงนะคะ มีความรักความเข้าใจแค่นี้ก็พอแล้วค่ะพี่น้อง แต่จากที่ FC เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะค่ะว่าผัวที่ดีนะคะ ก็เห็นแต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ล่ะ แต่ว่าฟังเบิ่งแล้วก็แม่นความลาวอยู่ดอกค่ะพี่น้อง เพราะจากที่อุ้มนะคะเนาะ ได้ติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มานี่ค่ะ แล้วก็ FC หลายๆ คนนะคะเนาะ แม่ๆ หลายๆ คนนี่เนาะค่ะ เพิ่นนะคะ กะเป็นพยานได้ค่ะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เป็นคนฮักครอบครัวค่ะ เนาะ แต่พอเพิ่นเลิกลากันไปแล้ว หลายคนก็อาจมองว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ คือออกมาเว้า ออกมาจั่งซั้นจั่งซี้ เกาะกระแสในการเลิกกันกับเมียเฮ็ดให้ดัง ว่าซั้น สิมาเว้าเรื่องความรักมือที่สอง มือที่สามอยู่หั้นเนาะค่ะเนาะ เป็นหยังคือออกมาเว้า อันนี้ก็ต้องเข้าใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นำเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าบางครั้งคนที่เคยฮักกันมาเนาะค่ะเนาะ โดนหักหลังเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิมีความรู้สึกแบบอึดอัดนะ รู้สึกเครียดนะคะเนาะ เพิ่นก็อยากระบายออกมาเนาะค่ะเนาะ ลาวก็สิเจ็บแฮงล่ะค่ะพี่น้อง ฮักหลายแพงหลาย พอโดนทำร้าย หรือว่าโดนหักหลังเนาะ ลาวก็เครียดหลายพี่น้อง ลาวก็เลยต้องมาเว้าผ่านสื่อโซเชียลหลายๆ ลาวก็เลยมีกระแส ทุกคนก็เลยมองว่า เอ้า เป็นหยัง เรื่องแค่นี้เป็นเรื่องครอบครัวบ่ เป็นหยังเจ้าต้องเอามาเว้าผ่านสื่อโซเชียล คือด้วยความว่าผู้ใหญ่บ้านเนาะค่ะเนาะ ลาวอยู่กับสื่อโซเชียลมาเนาะค่ะเนาะ คือลาวเฮ็ดอิหยังทุกสิ่งทุกอย่าง ลาวก็อยากให้ FC แม่ๆ ได้ฮู้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยต้องมาเว้าผ่านโซเชียลเนาะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็อย่าไปแซะ อย่าไปดราม่าลาวเด้อค่ะเด้อ ต้องให้ความเข้าใจลาวแหน่เด้อเนาะพี่น้องเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ พ่อใหญ่บ้านนี่คือลาวเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนเว้าตรงๆ นะคะ เป็นคนเว้าตรง มีหยังก็เว้าเลย ลาวบ่มีความลับกับผู้ใด แม้แต่ FC หรือลูกน้อง ลาวก็บ่ได้มีความลับกับไผ เพราะว่าลาวบอกว่า ข้อยขอเว้าความจริง เว้าตรงๆ เด้อ ว่าซั่น เพราะข้อยได้เว้าไปแล้วก็เว้าไป ข้อยจั่งสิบ่ได้มานั่งอธิบายอีก ลาวว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ผู้ใหญ่บ้านลาวเป็นคนตรงอีหลีค่ะพี่น้อง ค่ะ หลังจากนะคะ มีคนมาคอมเมนต์แบบนี้แล้วนะคะเนาะ ก็โดน FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ มาตอบกลับถล่มทลายเลยค่ะเด้อ ขออนุญาตอ่านให้ฟังเด้อค่ะเด้อ เนาะ ค่ะ เพิ่นก็บอกว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นสามี เป็นผัวที่ดีที่สุดจริงๆ นะ เพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นบอกว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เก่ง เป็นผู้บริหารที่เก่งมากเลยนะคะ ก็คอมเมนต์ของ FC หลายๆ นะคะ ก็ให้พลังบวกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ประเด็นที่คำว่าใส่ร้าย เหยียบเมีย ป้ายสีเมียนะคะ อันนี้ก็บ่แม่นเด้อค่ะเด้อ ลาวบ่ได้ใส่ร้าย ลาวบ่ได้ป้ายสีเด้อ ต้องเข้าใจกันใหม่เด้อค่ะเด้อ เพราะฉะนั้นนะคะ ผู้ใดที่บอกว่าพ่อใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นแบบนี้นะคะ ให้ย้อนกลับคืนไปคิดทบทวนใหม่นะคะ ว่าสิ่งที่พ่อใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวเว้านั่นก็คือนะคะเนาะ ลาวหัวอกของคนโดนกระทำไหมค่ะ บางสิ่งบางอย่างมันอาจสิส่งผลกระทบถึงจิตใจลาวในเวลานั้น ลาวอาจสิแบบว่า เออ ฉันทำอะไรไม่ถูกแล้ว ฉันขอไลฟ์ละกัน หรือฉันขอออกมาพูดบ้างนะคะ เพื่อว่ามันสิดีขึ้นเนาะพี่น้อง ลาวก็เลยเลือกที่จะมาพูดเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าไปว่าลาวเด้อพี่น้องเด้อ หวังว่าพี่น้องเข้าใจเนาะค่ะเนาะ นะคะ ค่ะ จั่งใดก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบนะคะ ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่มาติดตามช่องอุ้มยอดรักชาแนลนะคะ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อ เนาะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ